แล้วจ้า มื้อนี้ได้เอางัวมาเข้าคอกใหม่จ้ะ จ้างเพิ่นเฮ็ดคอกงัวแล้ว แล้วนี่ เอาอีเป๋เข้ามาคอกใหม่ ห้างล้างหญ้าเพิ่นเด้จ้ะนี่ ล้างหญ้าเพิ่นนี่ เพิ่นหน้าด่าง <laughs> หน้าด่างลูกแม่ ชาโลเลนี่จ้า ชาโลเลเพิ่นกิน ให้กินอาหารเสริม กินข้าวโพดสับจ้า กับฮำอย่างละถ้วย ให้เพิ่นกินก่อน พู้น ตัวนี้ลูกสาวเพิ่นไปอยู่พู้นจ้ะ พู้นไปอยู่ในขี้ดินพู้นจ้ะ ลูกสาวเพิ่นบ่มานำแม่ บ่เข้าคอกนำแม่ ได้คอกใหม่แล้วจ้า ได้คอกใหม่แล้ว ให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดคอกใหม่ให้เพิ่นอยู่ล่ะ เพิ่นสิได้อยู่สบาย บ่ให้ถืกอากาศน้ำหมอก บ่ให้ถืกฝนฮำเนาะค่ะเนาะ ช่างไทยช่างใหม่แล้วจ้ะนี่ ช่างเพิ่นเฮ็ดให้ 2-3 มื้อก็แล้ว 2 มื้อแล้วจ้า เข้าคอกใหม่ เข้าบ้านใหม่แล้ว ชาโลเลไก่เป๋นี่ เนี่ย เพิ่นหน้าด่างพญางัว เขาอยู่คอกใหม่แล้วจ้า มันจั่งสิได้ฝุ่นได้ขี้ได้ฝอยมัน งัวแฮ่งบ่มีราคาเนาะค่ะ เลี้ยงเอาขี้ฝุ่นขี้ฝอยเพิ่นไปก่อน ซ้ำเพิ่นมีราคาเนาะค่ะเนาะ ใจเย็นๆ เลี้ยงไปก่อนจ้ะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ มันตกราคาก็ตกหมดบ้านหมดเมืองแหละ ตอนนี้มันบ่ตกก็ค่อยเลี้ยงเพิ่นไปก่อนนี่ ฟางเพิ่นก็กินดี อาหารเพิ่นก็กินดี ถ้าเพิ่นมีให้เพิ่นกินเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เลี้ยงเพิ่นไปก่อน คอกใหม่เพิ่นอยู่สบายแล้ว สิบ่ได้ฝนฮำ ฟ้าฮ้องก็สิได้นอนในฮ่ม พวกอยู่ทางนอกเดี๋ยวบ่ทันได้เอาเข้ามาในคอกใน นี่จ้ะ หน้าด่างเอ้ย หน้าด่าง บ่ได้กินนำแม่ดอกลูกเนาะ หนูไม่ได้กินกับแม่บ่ หนูกินบ่ถึงบ่ลูก กินถึงอยู่นะ อีนั่นติเพิ่นบ่เข้าคอกนำเขา เพิ่นสิไปเปิดคอกให้อีนางกุมภาเข้าคอกก่อนนี่ ไปลูก ไปทางนู้นไป ไปทางนู้น ไปทางนู้น แม่อยู่ทางนู้นไป ไป มา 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 มาลูก มาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ มาเร็ว ดึงคอกออกไว้ก่อน ให้เพิ่นเข้าคอกก่อน เพิ่นสิเข้าบ่นี่ เปิดประตูคอกก่อน เปิดประตูคอกก่อน ให้เพิ่นเข้ามา ไป ไป กุมภา ไปลูกไป ไปกุมภาไป หาน้องข้างในไปลูกไป หาน้องอยู่ข้างในไป ไปกุมภาไปลูกไป ไป ไปกุมภาไป ไปทางพุ้น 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 มีทางเข้าไปลูกไป ไป มีทางเข้าคอกไปลูกไป คอกลูก คอก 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 ไป เข้าคอก ไป เข้าประตู เข้าประตูไปก่อน อย่ามาเด้อ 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 พญางัว อย่ามา อย่าออกมา เข้าไปหาเนาะ เข้าไป เข้าไป อีนี่ดื้อเด้ เข้าไปหากัน เอ้า บ่ต้องให้กินนม ซั่นบ่เข้าก็บ่เข้า บ่ได้กินนมแท้แหละมึงเอ้ย เอ้า มันดื้อหลาย พาแต่เขาดื้อ เนี่ย เออ ปิดไว้บ่ให้มันมาเข้าคอกได้ ให้มันกินหญ้าอยู่นอกคอกแหละ พอดีแหละ กินนมเป็นเวลา นั่นแหละ มันอยาก บ่เชื่อแม่ อยู่นี่แหละ ให้บักด่างกินตัวเดียวมันเลย มึงบ่ต้องเข้าไปเลยคอก นี่สมมันมา สมไหมเล่า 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 สมไหมจ๊ะ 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 เนาะ แม่นบ่ เป๋ บ่อยากเข้าซ่าง ตัวสิบ่ได้เปลืองนมนะลูกเนาะ มาเข้าก็ช่างมันเถอะ เนี่ย มันอยู่ทางนอกโลด มันสิได้กินนมเป็นเวลา บ่ต้องกวนแม่ บ่ได้ง้อเด้ บ่ได้ง้อเด้ ท้าวเอ้ย นี่ฮอด หยัง เออ มื้ออื่นหมู่เฮาไปกินข้าวแล้ว ไป 2 โมงเนาะ เฮาบอกเขาว่าให้เอามื้อสุดท้ายแล้วเว้ย เฮาขายลอตเตอรี่ยาก <laughs> สาวใสแล้วก็เว้าง่ายนำ มื้อเดียวก็ได้แล้วว่า เขาได้เสื้อมาให้แล้วบ่ นะ เอาแต่เขาได้มาให้แล้ว อื่นพอดีแหละ เดี๋ยวก็ไปเวรยาม เอางัวไปล่ามไสเนาะ มื้ออื่นนี่เนาะ ล่ามทางทุ่งนาบ่ เอาบักหาด่างด่างเอ้ย ด่างด่างของแม่ แต่คอกใหม่อยู่สบายแล้ว ขี้ใส่คอกใหม่นี่แหละ สิได้ฝุ่นได้ฝอยไปใส่ไฮ่ใส่นาแหน่ ซั่นบ่ได้ดอก นี่เขาเฮ็ดเฮือนให้แล้วนี่ อย่างสวยงามเลย นี่เฮ็ดใกล้ๆ ยุ้งฉางเก่านี่แหละ ตกมาก็นอนอยู่ทางพุ้นลูก ตกมาก็นอนทางพุ้นแหละ ไปใกล้เขานะ เขานะ เขาสิชนนะ เด้อลูกเด้อ จะชนนะ เออ กับแม่โตนี่ กับแม่โตนี่ กินนมไป กินหมดยัง กินหมดยัง กินชาโลเล ชาโลเล แม่ลูกอ่อน เกือบสิได้เดือนหนึ่งแล้ว บักพญางัวเกือบได้วันที่ 18 นี่แหละ ที่ 18 มื้อนี้ 16 แล้ว อื่นมื้อฮือก็ได้เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งแล้ว กินไปลูก กินไป กินไปค่ะ กินไปจ้า คอกอย่างดีเลย กระทัดรัด กระทัดรัดน้อยๆ เนี่ย เข้าคอกใหม่แล้ว ได้เข้าเฮือนใหม่แล้ว สองสาว สองแม่ลูกอ่อน เข้าเฮือนใหม่แล้วจ้า บ่อนใส่เฟืองก็ดี กินเฟืองกินบ่ได้ยาก บ่ต้องเฮ็ดเหี่ย กินเอา อันใดสิอิ่มก็กินเอา มันจะบ่ได้เปียกฝนลูกหล่าเอ้ย มันจะไม่ได้เปียกฝน บัดนี้เฮ็ดจั่งใดน้อ สิเอาหยังน้อมาใส่ห้อง หมดยัง ใส่หมดยัง ให้แม่ดูสิ หมดหรือยังลูก ยัง ยังหมดไม่หมด ยังไม่หมดลูก ยังไม่หมด กินได้ กินได้อีก เดี๋ยวหมดก่อนแม่สิเอาคุออก โอ้ย เบิ่งคุสิแตกซะดอกเอ้ย นี่ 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 ตรงนี้เป็นยังไงจ๊ะ เดี๋ยวสิได้เอาคุไปใส่น้ำให้กินมั้ง มันไม่เทให้มั้ง กินอ่ะ กินเลยจ้ะ กินเลย นี่แหละ ได้กินเหี่ยสะสุสะสายได้แล้ว อยู่บ้านใหม่แล้วลูก อ่ะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวกลับบ้านกัน อ้าย กันยา เออ แม่กุมภา เพิ่นที่ละ บ่เข้าคอกนำเขา เอ้ย บ่เข้าคอกนำเขาก็ซ่างเขาเด้อ บ่อยากเข้าเองนะจ๊ะ อยากเข้าเองนะจ๊ะ อยากเข้าเองนะ อ่ะ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟซีเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ย่ามาภูผาเด้อจ้าเด้อ